อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ผมเภสัชกรอินยาสจาก Life by NK นะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ลินัสจาก Life by NK ค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของโรคข้อเข่าเสื่อมนะคะ ซึ่งเป็นโรคที่เรียกได้ว่าคนไทยเป็นกันเยอะนะคะ หลังจากที่อายุอานามมากขึ้น ก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของข้อเข่ามากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถือว่าเป็นสาระสุขภาพวันนี้เลยนะคะ ที่เราจะมาคุยแบบขอคุยชิวๆแล้วกันนะคะ เป็นอะไรที่แบบทั่วๆไปที่เราเข้าใจกันได้
ค่อยๆไป
บางทีเราไปคุยกับคุณหมอหรือว่าคุณเภสัชในร้านขายยาแล้วเนี่ยมันจะมีศัพท์ทางเทคนิคเยอะไปหน่อย เพราะฉะนั้นวันนี้ทรายขอให้ยัสเล่าสบายๆเนาะโอเคค่ะงั้นทรายขอทราบก่อนว่าข้อเข่าของเราโดยปกติธรรมชาติเขาประกอบไปด้วยอะไรบ้างแล้วก็ทำงานยังไงบ้างคะ
ถ้าให้พูดเข้าใจง่ายๆก็คือข้อเข่าเนี่ยมันเกิดจากกระดูก2ชิ้นเนาะมันมาเชื่อมหากันเป็นรอยต่อทำให้มันสามารถขยับสวิงแล้วก็ทำให้มันเดินมันวิ่งได้ตัวเนี้ยเกิดจากกระดูก2ชิ้นส่วนบนก็คือกระดูกต้นขา ส่วนล่างก็จะเป็นกระดูกที่เรียกว่ากระดูกหน้าแข้ง
อืม
ทีนี้ตรงกลางเนี่ยที่มันเป็นข้อต่อเนี่ยเราก็เรียกว่าข้อเข่ามันก็จะมีองค์ประกอบหลายๆอย่างที่มันซับซ้อนมากแต่เราจะมาโฟกัสที่เรื่องของข้อเข่าเสื่อมวันเนี้ยก็จะพูดแค่บางส่วนละกันบางส่วนเนี่ยก็จะมีเรื่องของ เวลาที่มันกระดูกมันจะมาชนกันเนี่ยหรือว่าเข้ามาใกล้กันมากเนี่ยเวลาที่เราเดินหรือเราวิ่งเนี่ยมันจะต้องมีอวัยวะพิเศษขึ้นมาที่จะมาช่วยรับน้ำหนักรับแรงกระแทกช่วยทำให้มันลื่นทำให้มันลดแรงเสียดทานได้ไอ้วัสดุส่วนเนี้ยก็คือกระดูกอ่อน มันจะมีกระดูกอ่อนเนี่ยมาหุ้มบริเวณปลายของกระดูกทั้งสองชิ้น
อืม
เนาะแล้วก็มีอวัยวะบางส่วนที่มาช่วยรับน้ำหนักอีกก็คืออย่างเช่นกล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่าเนาะแล้วก็มีเรื่องของเส้นเอ็นที่ช่วยยืดหด ทีนี้เนี่ยกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันไม่ได้มาชนกันจริงๆเนาะมันอยู่ใกล้ๆกันมากๆเฉยๆมันจะมีช่องว่างอยู่ตรงกลางซึ่งห่อหุ้มด้วยแคปซูลพูดง่ายๆว่าเป็นแคปซูลอย่างหนึ่งแล้วกันของร่างกายห่อหุ้มด้วยแคปซูลที่ข้างในแคปซูลเนี่ยมันประกอบด้วยน้ำหล่อลื่น
อืม อืม
น้ำหล่อลื่นนี้ก็จะช่วยเรื่องทำให้มันลื่นกว่าเดิมอีกมันลดแรงเสียดทานได้มากกว่าเดิมอีก
อืม
ส่วนนี้นะก็รวมๆกันแล้วเป็นข้อเข่า
อืม ซึ่งเขาก็ถือได้ว่าเป็นอวัยวะที่รับน้ำหนักทั้งตัวอย่างนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ก็คืออวัยวะของเราก็คือเราเป็นสัตว์ที่เรายืนอยู่ตลอดเวลาเนาะเราเดินเราวิ่งเนี่ยเพราะฉะนั้นน้ำหนักมันจะถ่ายลงมาที่ขาเรา
อือหือ
ขาสองข้างเรามันจะรับน้ำหนักทั้งตัวทั้งแขนทั้งหัว
อือหือ
การใช้งานของมันเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของคนนั้นอ่ะเขา ใช้
ดูแลดียังไง
ดูแลยังไงใช้ชีวิตประจำวันยังไง
อืม อืม
นั่งท่าไหนเดินท่าไหนวิ่งท่าไหนมันก็จะส่งผลต่อการทำงานของข้อเข่าทั้งหมด
อืมแล้วทีนี้ข้อเข่าเสื่อมคำว่าเสื่อมนี่เสื่อมอะไรถึงเสื่อมอะคะอะไรเสื่อมลงไป
อ๋ออะไรที่เรียกว่าเสื่อมใช่ไหมบางคนก็อาจจะเข้าใจว่าข้อเข่าเสื่อมเกิดจากที่กระดูกเข่ามันเสื่อมแต่จริงๆแล้วเนี่ยอย่างที่แนะนำเรื่องของอวัยวะไปเมื่อกี้ก็คือบริเวณกระดูกอ่อนต่างหากที่มันเสื่อมกระดูกอ่อนที่มันช่วยรับแรงกระแทกตรงนี้เนี่ยมันเหมือนเป็นเบาะเป็นนวมอะไรที่มันนุ่มๆเนี่ยมาหุ้มกระดูกใช่ไหมพอมันเสียดสีไปมากๆมันอาจจะมีการ
อือหือ อืม
เสื่อมมีการเปราะมีการแตกมีการหลุดออกมาได้
อื
พอมันหลุดออกมาแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะกลายเป็นไม่มีอะไรมาหุ้มกระดูกละกลายเป็นเนื้อกระดูกแข็งๆนั่นแหละที่มันชนกัน
ม อือหือ
อ่าฮะพอมันชนเสร็จปั๊บเนี่ยมันก็เลยเกิดเป็นความรู้สึกที่มันเจ็บมันปวดขึ้นมาได้หรือว่ารู้สึกอาการติดขัดเพราะว่ามันเหมือนเป็นก้อนหินมาถูกกันละแทนที่จะเป็นอะไรลื่นๆเหมือนเป็นพลาสติกลื่นๆหรือเป็นยางลื่นๆที่แบบมันถูกกันกลายเป็นก้อนหินมาถูกกันเสียดสีกัน
อื ม อือหือ อืมฟังแล้วก็ขนลุกนะคะเจ็บขึ้นมาเลยนะ
อืม
อือฮะแล้วก็ถ้าพูดถึงอาการของคนทั่วไปเมื่อตะกี้ยัดบอกว่าอืมมันจะติดขัดอย่างนี้เนาะ
อืม
ถ้าเดินเดินอยู่มันจะติดขัดเหรอคะหรือว่า มันเกิดขึ้นตอนไหนได้บ้าง
อาการจะแบ่งเป็น2อาการใหญ่ๆที่พบได้บ่อย
อือฮึ
อาการนั้นก็คือ1ก็คืออาการตอนที่เรากำลังนอนพักอยู่กำลังอยู่นิ่งๆไม่ได้ใช้งานข้อพอกลับมาใช้อีกทีนึงเนี่ยมันเกิดอาการข้อฝืดข้อติดอันนี้ก็เกิดจากการที่พอเราพักเนี่ยการใช้งานข้อเนี่ยมันจะค่อยๆอาจจะหดตัวลงเนาะข้อมันอาจจะหดตัวกระดูกอาจจะเข้ามาใกล้ชิดกันมากขึ้น แล้วเราไม่ได้มีการ warm up อะไรร่างกายร่างกายไม่ได้ขยับเขยื้อนเนี่ยทำให้กระดูกเข้ามาชนกันเวลาเราจะลุกเราจะขยับเนี่ยกระดูกตรงเนี้ยมันขัดกันอยู่
อืม
พอขยับเสร็จปั๊บมันก็เสียดสีกันมันก็ถูกกันก็ได้ยินเสียงก๊อบแก๊บบางคนก็ปวดตามมาบางคนก็รู้สึกว่าขยับลำบาก
อื ม อืม
อาการอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือระหว่างที่เราใช้บางคนเนี่ยพอใช้ไปนานๆโอเคละเวลาที่เราเดินเนี่ยอย่างที่บอกก็คือมันไม่มีตัวอะไรมารับน้ำหนักละพอเราเดินไปมากๆเนี่ยไอตัวกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันจะมา
อือหือ อือหือ
เสียดสีกันได้ ก็เกิดเป็นอาการปวดอย่างเช่นการเดินธรรมดาหรือการขึ้นลงบันไดหรือว่าการนั่งนานๆก็อาจจะทำให้เกิดอาการปวดได้
อืม อื
โดยเฉพาะการนั่งแบบนั่งคุกเข่านั่งขัดสมาธิอย่างเงี้ยก็ทำให้กระดูกมันชิดใกล้กันได้
ม อือหือ อืมจริงๆแล้วไซเคยเห็นคนที่เขามีปัญหาเข่ากันเนาะแต่ว่าเหมือนกับว่า เขาจะเข่าโก่งออกด้านข้างแบบนี้ก็คือเป็นน่าจะเป็นอาการหนึ่งที่บ่งบอกได้ไหมคะว่ากำลังเกิดข้อเข่าเสื่อมแล้วนะหรือว่ามีการผิดปกติที่เข่าหรือเปล่า
ก็คือถ้าเห็นอาการข้อเข่าโก่งแล้วเนี่ยถ้าเกิดจากข้อเข่าเสื่อมจริงๆเนี่ยแสดงว่าเป็นระยะ ท้ายๆแล้วระยะหลังแล้วระยะกลางถึงระยะหลังระยะแรกอย่างที่บอกไปก็คือมีเสียงก๊อบแก๊บเนาะมีข้อติดข้อฝืดมีอาการปวดเนาะแต่ทีนี้พอมันเสื่อมมากไปเรื่อยๆเนี่ยทำให้มันสามารถผิดรูปได้
โอ้ อือหือ อืม
การใช้งานมันที่มันแบบว่าผิดปกติไปทำให้เดินผิดปกติเวลาท่าเดินก็จะดูแปลกๆเนาะข้อกระดูกก็อาจจะดูขาโก่งขึ้นมา
อืม อือหือ
ในบางรายเนี่ยที่มีอาการมากๆเนี่ยก็อาจจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เลย
อือหือ
เพราะว่าเขาเวลาเขาขยับแล้วมันเขารู้สึกเจ็บปวดเนาะ
อืม
ก็ไม่อยากเคลื่อนไหวไม่อยากเดินแล้วเพราะมันเจ็บทุกครั้งที่มันเคลื่อนไหว
อืม
พอพักตัวนานๆนอนนานๆก็อาจจะกล้ามเนื้อลีบ
อืม
ไม่ได้ใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นไม่ได้เดินนานๆเนี่ยก็อาจกลายเป็นกล้ามเนื้อลีบกล้ามเนื้อฝ่อแล้วก็ทำให้อาจจะนอนติดเตียงได้ในที่สุด
อืมงั้นเราฟังเรื่องอาการแล้วมัน น่ากลัวจังเลย ขอทราบในเรื่องของปัจจัยดีกว่า ถ้าเป็นปัจจัยอะไรบ้างที่มันทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมเผื่อที่ว่าเราจะได้เลี่ยงได้บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ปัจจัยที่จะทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากก็จะมีทั้งปัจจัยที่เราสามารถควบคุมได้แล้วก็ปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้
อือฮึ
อย่างปัจจัยที่เราควบคุมไม่ได้ก็อย่างเช่นเรื่องของอายุโรคนี้ก็ต้องบอกเลยว่าถ้าเป็นไปตามธรรมชาติแล้วเนี่ยมันจะมาพร้อมกับอายุ
อือฮึ
ยิ่งเราอายุมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยโอกาสหรือความเสี่ยงในการเกิดโรคเนี่ยมันก็จะมากขึ้นตาม
อือฮึ
เนาะก็แล้วแต่สำนักว่าจะจัดว่าอายุเท่าไหร่ที่เรียกว่าสูงอายุ
สูงอายุอือฮึ
ใช่ ก็คือบางสำนักก็บอกว่า40เนี่ยเริ่มมีความเสี่ยงแล้วนะอาจจะเริ่มแต่อาจจะไม่มากแต่ก็ให้ควรเริ่มต้นการดูแลตัวเองหรือว่า
อือฮึ อือฮึ
เริ่มต้นการระมัดระวังเนาะ
อือฮึ
บางสำนักก็อาจจะเริ่มที่50ขึ้นไป
อือฮึ
แต่เหนือสิ่งอื่นใดแล้วก็คืออายุยิ่งมากขึ้น
อืม
ข้อตรงเนี้ยเราใช้อยู่ทุกวันเราเดินอยู่ทุกวันเราวิ่งอยู่ทุกวันเรานั่งอยู่ทุกวันเพราะฉะนั้นเนี่ยยิ่งอายุมากขึ้นไม่ว่าใครก็ตามก็จะอาจจะเจอได้
อือฮึ อืมก็คือมันจะมีการเสื่อมลงไปตามธรรมชาติเนาะแบบนั้นก็ขึ้นอยู่กับว่าเราใช้กับเขายังไงบ้างแล้วมีปัจจัยอื่นไหมคะ
ใช่ ปัจจัยต่อมาก็คือเรื่องของเพศนะครับผมจากสถิติแล้วเนี่ยก็จะพบว่าผู้หญิงเนี่ยเป็นได้มากกว่าผู้ชาย
อืม
แต่มันก็มีเหตุผลอยู่จากสถิติเนาะว่าเพราะว่าผู้หญิงเนี่ยพอสูงอายุแล้วจะเข้าสู่วัยหมดประจำเดือนหรือว่าวัยทองเนาะซึ่งวัยทองเนี่ยฮอร์โมนในร่างกายมันจะลดลง
อือหือ
ที่สำคัญเลยก็คือฮอร์โมนเพศตัวเอสโตรเจน
อือหือ
นอกจากที่ตัวฮอร์โมนเอสโตรเจนจะมีผลต่อเรื่องของระบบสืบพันธุ์แล้วเนี่ยมันจะมีผลต่อเรื่องของกระดูกด้วย มันจะช่วยในเรื่องของ สมดุลระหว่างการสร้างการทำลายกระดูกเนาะ
อือหือ
เนี่ยมันจะมีร่างกายเราจะมีการสร้างการทำลายกระดูกอยู่ตลอดเวลาพอมันขาดสมดุลตัวเอสโตรเจนไปแล้วเนี่ยมันก็เลยจะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุนขึ้นมาใน ผู้หญิงที่อยู่ในวัยหมดประจำเดือนแล้ว
อืม
พอความแข็งแรงของกระดูกลดลงเนี่ยการรับน้ำหนักของข้อเข่าก็มากขึ้นเพราะว่าจากแทนที่เสาจะแข็งแรงแล้วก็กระจายแรงลงมาอย่างทั่วถึงเนี่ยกลายเป็นว่าเสาไม่แข็งแรงละเพราะฉะนั้นตรงข้อต่อก็เลยรับน้ำหนักมากขึ้น
อืม อืม อื ม
ก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงพบได้ในผู้หญิงมากกว่าผู้ชาย
อืม
ปัจจัยต่อมาก็เป็นเรื่องของพันธุกรรม อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราเปลี่ยนแปลงไม่ได้อีกละก็คือเป็นญาติสายตรงเอาอย่างเงี้ยถ้าเรานับญาติของเราเนี่ยที่มันมีเยอะเป็นสิบสิบเป็นสิบสิบสายเนี่ย
อืม อือหือ อือหือ
เราอาจจะเจอหลายโรคเกินไป
อือหือ
เราบอกว่าเราดูจากญาติสายตรงที่เป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายสายตรงดีกว่า
อือหือ
หรือถ้าลงไปด้านล่างอะไรก็มีลูกลูกหลานสายตรงของเรา
อือหือ
อือฮึถ้าเราดูตรงนี้แล้วเนี่ยแล้วเราพบว่าพ่อหรือแม่หรือปู่ย่าตายายของเราเนี่ยมีประวัติมีโรคนี้อยู่ก็มีความเสี่ยง
อือหือ
เฉยๆอาจจะไม่ได้เป็น100%แต่ว่าก็มีความเสี่ยงเพราะว่าอย่าลืมว่าร่างกายของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกันทุกส่วนเลยก็คือบางคนกระดูกใหญ่บางคนกระดูกเล็กบางคนผิวกระดูกเรียบบางคนผิวกระดูกมีอะไรปูดออกมานิดหน่อย
อือหือ
ส่วนเนี่ยมีผลทั้งหมดเลยเพราะว่าบางคนที่กระดูก อาจจะแปลกไปกว่าคนอื่นนิดหน่อยทำให้มันเสียดสีกันได้มากขึ้นก็อาจจะเสื่อมได้เร็วขึ้น
อืม
บางคน อาจจะมี บางคนอาจจะมีกระดูกอ่อนที่หนาตัวมาก
อืม
ทำให้มันรับแรงกระแทกได้มากก็อาจจะไม่เป็นโรคนี้เลยก็เป็นไปได้
อืม
เพราะฉะนั้นพันธุกรรมเนี่ยค่อนข้างมีผลเหมือนกันแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นการการันตีหรือเป็นการรับรองว่าจะเกิดขึ้นกับเราแน่ๆ ต่อมาก็จะเป็นในเรื่องของปัจจัยที่มันไม่แน่นอนดีกว่าบางคนอาจจะเปลี่ยนแปลงได้อาจจะเปลี่ยนแปลงไม่ได้ในบางคนอย่างเช่นเรื่องของอุบัติเหตุ เนาะในบางคนเนี่ยอาจจะเกิดอุบัติเหตุรถชนรถคว่ำ
อืม อือหือ
หรือเกิดอุบัติเหตุใดๆเกี่ยวกับข้อเข่าบริเวณนั้น เนาะพอมันได้รับอุบัติเหตุเกิดการบาดเจ็บแล้วมันไม่สามารถรักษาตัวเองให้กลับมาเป็นสภาพเดิมได้
อืม อืม
ร่างกายก็อาจจะมี อวัยวะหรือว่ามีกระดูกหรือว่ามี
พังผืด
พังผืดอะไรก็ตามเนี่ยทำให้การทำงานของมันผิดปกติไป
อืม อืม
อันนี้ก็จะเป็นปัจจัยที่ทำให้พบ ข้อเข่าเสื่อมได้ในทุกช่วงวัยเลยอาจจะแบบตั้งแต่อายุไม่เท่าไหร่ก็อาจจะพบแล้วก็ได้
อืม ก็คือคนอายุน้อยจริงๆก็ถ้ามีปัจจัยนี้ร่วมด้วยก็คือไม่รอดน่าจะเป็น
ก็อาจจะเจอได้อาจจะไม่ใช่เชิงว่าไม่รอดแต่แค่ต้องดูว่าตอนเขาเจออุบัติเหตุแล้วเขารักษาตัวเองขึ้นมากลับมาเป็นสภาพเดิมได้มากแค่น้อยมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม อือหือ
อือฮึ
ก็คือมันอยู่ที่การดูแลตัวเองหลังจากได้รับอุบัติเหตุแล้วก็อยู่ที่เรื่องของอุบัติเหตุด้วยว่าร้ายแรงรุนแรงแค่ไหนกับข้อเข่าตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่นอกจากอุบัติเหตุก็จะมีเรื่องของโรคต่างๆเนาะ
อืม อือหือ
โรคบางโรคอาจจะเป็นโรคที่บังเอิญได้อย่างเช่นเรื่องของการติดเชื้อบางประเภทเนาะทำให้มันเกิดอาการอักเสบอะไรพวกนี้พอมันอักเสบที่ข้อเข่าแล้วเนี่ยมันก็เกิดการทำลายเนื้อเยื่อบริเวณนั้นได้ด้วย
อืม อืม
ทำให้เกิดข้อเข่าเสื่อมตามมาในอนาคตระยะยาวก็ได้อาจจะไม่ได้เกิดหลังจากที่ติดเชื้อทันทีแต่ว่ามันอาจจะค่อยๆเสื่อมไปตามระยะเวลามากขึ้น
อืม อือหือ อื
เนาะ
ม
แล้วก็โรคบางโรคเนาะโรคบางโรคที่เป็นโรคทางพันธุกรรมหรือว่าโรคที่มันเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันเนาะ
อืม
โรคเกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันอย่างเช่นโรครูมาตอยด์โรครูมาตอยด์เนี่ยจะเป็นโรคที่ระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยเข้าใจว่าเนื้อเยื่อบริเวณข้อเข่าเนี่ยเป็น อันตรายต่อร่างกายเป็นศัตรูมาบุกรุกร่างกาย
อือหืออือหือ
ทำให้มันสร้างทหารภูมิคุ้มกันของร่างกายเนี่ยไปฆ่าเชื้อตรงส่วนนั้นแต่มันจริงๆแล้วมันไม่ใช่เชื้อมันเป็นเซลล์ของเรามันเป็นร่างกายของเราเอง
อือหือ โอ้ยอย่างนี้ก็แย่เลยอ่า
ใช่แย่เลยก็ต้องกินยากดภูมิร่างกายตัวเองเอาไว้
อ่าฮะ
อือฮึก็คือมันก็จะไปกินตรงนั้นทำให้เกิดการอักเสบบวมอักเสบขึ้นมาพอมันกินไปเรื่อยๆหรือว่ามันเกิดการอักเสบเรื่อยๆมันก็จะทำให้ตรงนั้นน่ะมันเกิดการเสียหายเนื้อเยื่อก็จะเสียหายมากขึ้นเรื่อยๆ
อือหือ อือหือ
ทำให้สุดท้ายเนี่ยกระดูกอ่อนอาจจะเสียหายแล้วก็กลายเป็นข้ออักเสบตามมาทีหลังได้
อืมลักษณะนี้เคยได้ยินเป็นโรคพุ่มพวงหรือโรค SLE ภูมิแพ้ตัวเอง
ใช่ก็จะเป็นกลุ่มที่ ภูมิคุ้มกันของร่างกายทำงานผิดปกติไป โรค SLE โรคพุ่มพวงก็จะจัดอยู่ในกลุ่มคล้ายๆแบบนี้เหมือนกัน
อืม อืมแต่เอ๊ะพอพูดถึงรูมาตอยด์ก็เลยนึกถึงว่าผู้หญิงก็เป็นมากกว่าผู้ชายหรือเปล่าโรคนี้
ใช่ก็มีผลด้วย
เพราะ โอ้
แต่
หลายอย่างเลยนะคะ <laughs> ผู้หญิงผู้หญิงหลายอย่างเลยนะเออ
อืมก็แต่เราก็ต้องอาเฉลี่ยกันเหมือนว่าเราก็ต้องเข้าใจว่าผู้ชายก็จะมีโรคที่เป็นเฉพาะผู้ชายได้มากกว่าผู้หญิงเหมือนกัน
อือหือ อือหือ
อย่างเช่นเรื่องของโรคหลอดเลือดหัวใจ
อือหือ
ผู้ชายก็จะมีเราก็จะได้ยินว่าเรื่องของหัวใจกำเริบเรื่องของหัวใจขาดเลือดเรื่องของสโตรกอะไรเงี้ยผู้ชายก็จะพบได้มากกว่า
อ๋อ อ๋อเรื่องของโรคหัวใจของผู้ชายนี่ก็จะเยอะอืม
อ่าฮะ ใช่ก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปแล้วกัน
อืมอืม
หรือว่าโรคมะเร็งบางโรคใช่ไหม
นี่ไง มะเร็งต่อมลูกหมากไม่เป็นแน่นอนอันนี้คือ
ใช่ ก็สลับกันผู้ชายก็เป็นมะเร็งต่อมลูกหมากผู้หญิงก็เป็นมะเร็ง
เต้านมเออมดลูกเออใช่น่ะ
มดลูกเต้านมมดลูกอะไรอย่างนี้มากกว่า ใช่ก็
โอเคก็ไม่น้อยใจก็ได้ <laughs> เหมือนได้คะแนนเท่ากันล่ะ
อือฮึ
โอเคต่อไปล่ะคะมีเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยอะไรอีกบ้างที่เราสามารถที่จะป้องกันได้บ้างอะไรเงี้ย
อีกอันหนึงเลยก็คือปัจจัยที่แนะนำว่าให้ดูแลตัวเองได้บ่อยๆแล้วก็มาสามารถลดปัจจัยเสี่ยงต่อโรคข้อเข่าเสื่อมได้ก็คือเรื่องของน้ำหนักตัว
อืม อื
อือฮึน้ำหนักตัวเนี่ย
ม
เป็นปัจจัยสำคัญเลยเหมือนกันที่จะทำให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อมได้เนาะ
อือหือ
ก็คืออย่างที่บอกไปก็คือขาของเราเนี่ยมันรับน้ำหนักของการทำกิจวัตรประจำวันของเรา เป็นส่วนมากเลยการเดินการเดินการวิ่ง การนั่ง
อือหือ
เนี่ยน้ำหนักอ่ะพอมันกดลงมาที่ข้อเข่าแล้วเนี่ยถ้าน้ำหนักมากมันก็กดลงมาแรงมาก
อืม
ใช่ไหมถ้าน้ำหนักน้อยมันก็กดลงมาเบาๆอืม
อืมค่ะใช่
เพราะฉะนั้นคนที่เดินเท่ากันวิ่งเท่ากันแต่น้ำหนักตัวไม่เท่ากัน
อือหือ
ก็สามารถมองในอนาคตได้ว่าคนที่น้ำหนักตัวมากอาจจะเสี่ยงต่อการเป็นข้อเข่าเสื่อมได้มากกว่า
อืมจริงๆก็เสี่ยงกับโรคเกี่ยวกับร่างกายหลายๆอย่างเนาะสำหรับการมีน้ำหนักเกินอะไรอย่างเงี้ยเนาะค่ะ
อืม แล้วก็ปัจจัยอีกอันนึงที่หลายๆคนมองข้ามไปก็คือเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไป
อืม
การเดินการนั่งการใช้งานข้อเข่าในชีวิตประจำวันเนี่ย
อืม
มันล้วนส่งผลต่อ
อืม
สภาพของข้อเข่าเราในอนาคตทั้งนั้นเลย
อ่าฮะ
คือมันอาจจะไม่เห็นผลในระยะสั้นแต่ในระยะยาวนะถ้าเราเป็นคนที่ หักโหมในการออกกำลังกายมากเกินไปใช้แรงใช้เข่าใช้ข้อเข่ามากเกินไป
อ่าฮะ
หรือเป็นคนที่นั่งนานๆนั่งขัดสมาธินานๆนั่งพับเพียบนานๆนั่งคุกเข่านานๆโดยที่ไม่ฟังสัญญาณเตือนของร่างกายปวดก็ยังทนอยู่อย่างนั้นเจ็บก็ยังทนอยู่อย่างนั้นทำให้มันค่อยๆเสื่อมสภาพไปเรื่อยๆ
อ่าฮะ อืม อืม อืม
มันก็อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้เกิดโรคข้อเข่าเสื่อมได้ในอนาคต
อืม โอเคค่ะเราทราบปัจจัยจากคุณเภสัชกรเรียบร้อยแล้วเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะเรามาคุยกันต่อเรื่องของข้อเข่าเสื่อมรับรองว่าสาระความรู้อันนี้เรากะมาคุยกันชิลมากเลยนะแต่ว่าเนื่องจากเนื้อหามันค่อนข้างซีเรียสนะคะยังไงติดตามกันต่อไปด้วยนะคะ
สบายสบายนะ
Healthy Life สุขภาพดีมีทางลัดกับเภสัชกรเมธัสกวินกุล สนับสนุนโดย Life by NK
Life by NK โรงงานรับผลิตสมุนไพรอาหารเสริมจากจังหวัดเชียงใหม่ เราให้บริการรับผลิตและสร้างแบรนด์สมุนไพร ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร กาแฟ ชา และเครื่องดื่มผงชง มั่นใจคุณภาพด้วยมาตรฐานความปลอดภัยอาหารสูงสุดอันดับหนึ่งในเชียงใหม่ ISO 22000 GMP GHP HACCP และ HALAL Control ด้วยความมุ่งมั่นที่จะผลิตอาหารที่มีความปลอดภัยสูงสุด และมีคุณภาพที่ดีที่สุดให้แก่ผู้บริโภค เราพร้อมเป็นผู้สร้างความสำเร็จให้แก่เจ้าของแบรนด์ทุกท่าน ปรึกษาสร้างแบรนด์ 093-1360004 และ 088-2380003